ตันโลก็นะครับเห็นมีหลายคลิปทำเกี่ยวกับการบอกกล่าวเรื่องเหรียญสะสมนะครับผมก็เป็นนักสะสมคนหนึ่ง นะครับก็นะครับมาเล่าบอกนำเสนอนะครับ เหรียญสะสมที่หายากครับ1ใน3อันดับนะครับ ของ รัชกาลที่9นะครับ ก็เป็นเหรียญนิกเกิลนะครับนิกเกิลแท้นะครับ เป็นเหรียญนิกเกิลแท้ราคา2บาทนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ยังพอมีหลงเหลืออยู่แต่เล็กน้อยมากนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ว่า มี การนิยมเก็บกันแต่เริ่มแรกแล้วนะครับ โดยที่ว่า ช่วงที่มีการนำมาใช้ก็จะมีพวกแม่ค้าหรือว่าคนที่ใช้เนี่ยเอาเมจิกเขียนนะครับ2บาทนะครับเป็นเลข2สีน้ำเงิน นะครับไว้ที่เหรียญนะครับทำให้เหรียญเกิด ความเลอะนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเราใช้ไอแอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์ที่ ฉีดนะครับฉีด การโควิดเนี่ยเอามาเช็ดล้างได้เช็ดได้นะครับ ครับก็จะกลับสภาพเดิมสวยงามนะครับ ขอบสวยมากเลยนะครับขอบออกแบบมาสวยมาก เป็นสัญลักษณ์รูปภาพนะครับวัดสระแก้ววัดสะเกศนะครับหรือภูเขาทองนะครับ ก็ออกปี 2549 นะครับ ก็มีราคานิยมกันอยู่นะครับสภาพสวยๆงามๆก็อยู่ประมาณ150 บาท นะครับ ภาพไม่สวยกันก็ไม่เช็ดไม่ล้างนะครับก็มีขายอยู่นะครับ30 บาทนะครับ ก็บางทีก็ มีเขาเรียกไงมีเขาว่าตำหนิหรือการ ทำออกมาแล้วมีการเขาเรียกไงผิดเพี้ยนนะครับผิดแปลกแนวแปลกๆหน่อยก็ เป็นค่านิยมของนักสะสมก็มีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ผมเนี่ยครับ มีจำนวนมากผมในการเก็บสะสมผมซื้อถุงซิปมาใส่ไว้นะครับแล้วก็ในส่วนหนึ่งก็เอามาให้ซ้ำไม่ซ้ำกันก็เอามา บรรจุใส่กล่องนะครับกล่องใส่พวกเพชรพลอยหรือกล่องใส่พระสมเด็จหาซื้อได้ที่ท่าพระจันทร์นะครับ ก็ขายเป็น โหลหนึ่ง12 อันนะครับแล้วก็มานะครับ คือกล่องที่ใส่เรา พระดูพระของพวกเซียนพระเขาเนี่ยเอามาใส่นะครับเพื่อสวยงามเพราะว่าเราตั้งโชว์ในตู้หรืออะไรเนี่ยมันดูแล้วมีคุณค่ามีราคาด้วย นะครับพอหาเก็บได้เลยครับ ก็เลยมีควันหลงนะครับเวลาเรา ขึ้นรถเมล์หรือไปซื้อของซื้ออะไรเนี่ยมีบางทีก็มีการทอนนะครับเป็นเงินทอนกลับคืนมาให้เรานะครับ เห็นเรารีบเก็บไว้นะครับอีกหน่อยจะมีราคาเพิ่มขึ้นเพราะว่าจำนวนผลิตมาก็ไม่มากมายเท่าไหร่เพราะว่าผลิตมาช่วงแรกๆปุ๊บ แล้วเกิดความสับสนกับเหรียญบาทนะครับเหรียญบาทธรรมดานะครับ สีเหมือนกันเพียงแต่ขนาดใหญ่กว่าก็มีการผลิตเป็นทองเหลืองออกมาแทนนะครับ ก็นะครับเอามาแบ่งปันชมให้ดูกันเล่าบอกกันนะครับ ตอนนี้ก็มีราคาอยู่นะครับอัพอยู่แน่นอนก็อยู่เหรียญละ30 บาทกัน นะครับ ก็ เก็บสะสมไว้ครับมีราคาครับมีคุณค่าครับสวัสดีครับกัปตันโรมครับ